อ่านี่เป็นใบตัดคาร์ไบด์นะครับ ตัดได้ทั้งเหล็กทั้งไม้นะครับ ต่อไปเราตัดไม้นะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวจะไปโดนเหล็กโดนตะปูแล้วนะครับ โดยเฉพาะอ่าไม้เก่านะครับ มันจะมีตะปูมีเหล็กฝังนะครับ เวลาตัดถ้าไม่ใช้ถ้าไม่ใช้ใบคาร์ไบด์นะครับ มันใบตัดเราก็จะเสียนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าใช้ใบคาร์ไบด์นะครับ ตัวนี้ตัดได้ทั้งไม้ทั้งเหล็กนะครับ นี่นะครับ ดูนะน็อตอย่างนี้นะครับ ฝังอยู่อย่างนี้ไม่ต้องกลัวครับ ตัดไปเลยนะครับ ดูนะ เดี๋ยวจะตัดน็อตให้ดูก่อนนะฮะ นี่แบบนี้เลยนะครับ ตัดเหล็กก็ได้ ตัดไม้ก็ดีนะครับ ลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับอ่ะใครสนใจมีใบใช้งานนะครับ เป็นใบคาร์ไบด์ของฮาร์ดวินนะครับ ในตะกร้าก็จะมีอ่าหลายขนาดให้เลือกนะครับ สนใจมีใบใช้งานกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ